สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ ขอเริ่มกันที่ หลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมพศ หกห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรร่างนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงิน รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รายการที่สิบนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นน้าแปะโรงสีรุ่นหนึ่งนะคะ ด้านหลังตาสัญลักษณ์เซเว่นนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่านนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมาน ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่ศิลารุ่นสุขใจนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ที่ระลึกวัดสแกปีสองห้าสองศูนย์นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ หลวงพ่อกวย ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระพรหมนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นจอบเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์เล็ก รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปด ด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องมีคราบลักนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ รุ่นสุดท้ายปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีนะคะ รุ่นหนึ่ง ด้านหลังจะเป็นยันหนึ่งกานะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ที่ระลึกรับราชการนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ขุนแผนเคลือบกระเบื้องนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนางพญานะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนางพญานะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระผงนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังหนุมานนะคะ ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะ รายการที่ สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ สุดนะคะ หลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดกาหลงรุ่นพิเศษนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ รุ่นเศรษฐีอุดมทรัพย์นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นั่งอยู่บนช้างนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดรุ่นแรกศิษย์ทออสร้างถวาย รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จรูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพระอุปัชฌาย์อีวัดสัตหีบนะคะ ปีพศสองห้าศูนย์สี่นะคะ ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ ชื่อรุ่นหมุนเงินหมุนทองนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปีสองห้าสี่ห้าวัดจุฬามณี รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราปีสองสี่หกศูนย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบของ อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ